การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของงาน Thailand Lab International 2025 ซึ่งจัดโดยบริษัท VNU Asia Pacific เพื่อสร้างระบบนิเวศแห่งนวัตกรรมที่เชื่อมโยงวิทยาศาสตร์ สุขภาพ และนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคตไว้ในงานเดียว ขอเชิญผู้ที่สนใจเยี่ยมชมงาน Thailand Lab International 2025 ระหว่างวันที่ 3-5 กันยายน 2568 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพ
ก็คือปีนี้นะครับเป็นการจัดงานโดยจัดงานพร้อมกันทั้ง 4 งานนะครับระหว่าง Thailand International BioAP International FutureCHEM International แล้วก็ Health and Innovation นะครับภายใต้คอนเซปต์คือ Sustainable Health and Well-being นะครับเหมือนอย่างที่เราจัดงานแถลงข่าวในวันนี้ก็คือเราจะโฟกัสเรื่องของ Sustainable Lab นะครับ Sustainable Health for Sustainable Society มีความยั่งยืนในห้องปฏิบัติการ มีความถูกต้องแม่นยำมันจะสร้างไปสู่เรียกว่า sustain ในเรื่องของ health เรื่องของความปลอดภัยทางสุขภาพ เพื่อสังคมที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ คือหลักๆเลยนะครับเราอยากจะเน้นเรื่องของการเข้ามาชมเครื่องมือ นวัตกรรม innovative ต่างๆ ที่เราใช้นะครับ เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีการอัปเดตเครื่องมือในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยซึ่งทันสมัยมากขึ้น มีการเอานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ สามารถเรียกว่าตรวจสอบทดสอบวิเคราะห์ สอบเทียบเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้น มีความ accurate มีความ เที่ยงตรงแม่นยำ accurate แล้วก็ precision นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถตรวจสอบได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาสั้นลง สามารถตรวจได้ตัวอย่าง อันนี้อย่างที่เราเห็นมากมายเรื่องของการตรวจยีนของเราว่าเรามีความเสี่ยงในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็มีเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมานำเสนอภายในงานนะครับ รวมถึงการจัดประชุมสัมมนาต่างๆ ที่ cover เรียกว่าทุกครอบคลุมทุกกลุ่มอุตสาหกรรมของเราที่เรามาด้วยครับ ในส่วนของความแตกต่างนะครับก็คือเราจะมี partner เข้ามาร่วมจัดงานด้วยนะครับ ก็คือเอาเรียกว่าเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับ แล้วก็เรามีกลุ่มสตาร์ทอัพซึ่งเราจะมีพวกเรียกว่าเขาเรียกนวัตกรใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
ใช่ นวัตกรใหม่ๆ ที่มาสร้างสรรค์ผลงาน สร้างงานวิจัย โดยที่เราเป็นแพลตฟอร์มกลางในการที่เอาเขาเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์ เรียกว่าจากหิ้งสู่ห้าง หรือเอามา commercialize ไอ้พวกงานวิจัยต่างๆ
ค่ะ
โดยทางเรื่องของได้รับการสนับสนุนทั้งจากทาง TCEB นะครับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมนิทรรศการ หรือทางสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์เอง ซึ่งเป็นโต๊ะโผหลักเรื่องของทางด้านเครื่องมือนะครับ แล้วก็ทางของทางมจธที่มีเอาเรื่องของ
ค่ะ
sustainable เข้ามา เพราะปีนี้เราพยายามจัดงานให้เรียกว่าเป็น sustainable exhibition นะครับหรือว่าพยายามจะทำให้มันเกิดคาร์บอนน้อยที่สุด
ค่ะ
เป็น carbon neutrality ภายในงานนะครับ แล้วก็มีการจัดเรียกว่าจัด business matching ให้กับทาง partner ของเราหรือผู้ที่เข้างานเพื่อให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดภายในงาน เราคิดว่า การสร้าง Trade Value on site หรือการสร้าง business ให้เกิดขึ้นมาในงานเนี่ยคือสิ่งสำคัญคือสิ่งที่คนอยากเข้ามาในงานนะครับ นอกจากให้องค์ความรู้ต่างๆ ที่สามารถเข้ามาดูภายในงานแล้วเนี่ยครับ
ก็สำหรับเรื่องของ Sustainable Lab นะคะหรือว่าห้องปฏิบัติการยั่งยืนเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่าในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะภายใต้ของห้องปฏิบัติการที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีมากกว่า 30,000 ห้อง ในการที่เราจะให้ความรู้และส่งเสริมในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้เราลดการใช้พลังงาน การลดการปลดปล่อยคาร์บอน หรือก็รวมทั้งการปลดปล่อยของเสียที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นทางมหาลัยเองนะคะก็คือพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยร่วมกับเครือข่ายนะคะที่บอกว่ามหาลัยยั่งยืนแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีเวทีในการที่จะให้ความรู้เรื่องของคาร์บอนนะคะว่าเอ๊ะมันจะเกิดคาร์บอนได้อย่างไรนะคะแล้วก็เราจะนะคะเริ่มต้นในการที่จะลดคาร์บอนกันได้อย่างไรภายในห้องปฏิบัติการ ประกอบกับในการที่เรามีเครื่องมืออย่างที่เล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นเครื่องมือที่มี innovation ในด้านของการที่จะลดคาร์บอน แล้วก็รวมทั้งนะคะก็จะลดการใช้พลังงาน แล้วก็มีเรื่องของ AI นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้เราวิเคราะห์ได้ไวขึ้น ใช้เวลาน้อยลง แล้วก็สามารถที่จะปลดปล่อยของเสียลงสู่สภาพน้อยลงนะคะก็จะเป็นโอกาสในการที่เราจะช่วยกันส่งเสริมนะคะแล้วก็
ครับผม
จะมีการที่จะนะคะศึกษาเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีเครื่องมือเหล่านี้แล้วเอาไปใช้ในงานที่ ในเรื่องของการเรียนการสอนและการวิจัยเพื่อขยายผลเรื่องของการลดการคาร์บอน แล้วก็เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในห้องปฏิบัติการต่อไปค่ะ
ครับผมยังเรียนขอเพิ่มจากอาจารย์นะคือเราพัฒนาร่วมกัน
ใช่ค่ะ
พัฒนาไปด้วยกันนะฮะเพราะว่าสิ่งพวกนี้นั่นคือของเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแหละครับมันไม่ใช่เฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
โรงงานใดโรงงานหนึ่งหรือมหาวิทยาลัยใดมหาวิทยาลัยหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของประเทศชาติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาด้วยกันนะฮะเพื่อจะได้ให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตของประเทศเรา
สุชาดาอยากจะบอกว่าในฐานะที่เป็นมหาลัยนะคะมหาลัยก็คือการสร้างคนออกสู่สังคม เพราะฉะนั้นเราจะปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องนี้นะคะ เรื่องของความยั่งยืนเหล่านี้ อยู่ในใจของเด็กก่อนที่เขาจะออกไปสู่สังคมข้างนอก เพราะฉะนั้นเราเริ่มแล้วค่ะ และเราเชื่อว่านะคะ เด็กทั้งที่เข้ามาสู่รั้วมหาลัย แล้วก็
อืม
รวมทั้งในการในสถาบันการศึกษาเนี่ยจะเป็นส่วนช่วยและเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะช่วยทำให้เกิดโลกของเรายั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ อันนี้ก็นะคะก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะเป็น key message ที่อยากจะฝากไว้ค่ะ
ก็ในปีนี้ฮะเราคาดหวังว่าจะมีผู้เข้าชมงานนะครับ ทั้งจากภาครัฐและเอกชนเนี่ยมากกว่า 12,000 คนนะครับ โดยที่ เราคิดว่าเราเป็นการจัดงาน Thailand Lab ที่ครอบคลุมในกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องมือห้องปฏิบัติการเนี่ยที่ เรียกว่าเข้มแข็งและใหญ่ที่สุดในประเทศในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ รวบรวมเอาองค์กรหน่วยงานต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่า Ecosystem Partner เข้ามาในงานเราทั้งหมดนะครับ เราก็คาดหวังว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญระดับนานาชาติให้ได้นะครับ นอกจากในฝั่งอาเซียนแล้วเนี่ยเรายังมุ่งไปสู่เอเชียนะครับ แล้วเราคิดว่า งานเนี้ยจะต้องสร้างในเรื่องของตัว networking
ใช่
และก็เป็นการสร้างเรื่องของธุรกิจให้กับประเทศเราในฝั่งของเครื่องมือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่แค่ฝั่งวิทยาศาสตร์อย่างเดียว ฝั่งการแพทย์และสุขภาพด้วยผ่านทางงาน Health and Innovation ของเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราพยายามจะบูรณาการทุกอย่างเนี่ยให้มันเกิดขึ้นภายในงาน Thailand Lab International ตรงนี้ของเรา วันที่ 3-5 กันยายนนี้นะครับที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคฮ102 และ 104 นะครับ ก็อย่าลืมถ้าใครสนใจผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
มาลงทะเบียนเข้าชมงานกันได้นะครับ ลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ www.thailandlab.com นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์เลยเราจะมีลิงก์ข้อมูลเข้าทั้ง 3 โชว์ 4 โชว์เนี่ยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ www.thailandlab.com หรือว่าโทร 02 111 6611 นะครับ ต่อทางฝ่าย Thailand Lab ได้เลยครับ เครื่อง Genome Sequencing นะครับ หรือเครื่องที่ตรวจ DNA เขาจะตรวจได้เลยว่าเรามีจีโนมมี DNA เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในอนาคตมีความเสี่ยงเป็นสามารถจะเกิดโรคอะไรได้
เป็นโรคมะเร็งหรือเปล่า
เป็นมะเร็งหรือเปล่า หรืออย่างที่เครื่อง HPLC ก็มีการอัปเกรดเครื่องขึ้นมา อย่างที่มีข่าวว่าตรวจทองว่าทองแท้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เครื่องนี้มันเพราะว่าเครื่องในเครื่องของวิทยาศาสตร์มันสามารถ apply ได้หลายอุตสาหกรรม เอาไปใช้ได้หลายในแอปพลิเคชันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเครื่องเดียวเรามีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้เข้ามา เพื่อตอบโจทย์ เรียกว่าเครื่องเล็กลงทันสมัยมากขึ้น แม่นยำมากขึ้น ตรวจสอบได้รวดเร็วมากขึ้น ในขณะที่ใช้งานได้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวนะคือในต่างประเทศนะครับเขามีการพัฒนาเครื่องมือของเขาตลอดเวลาดังนั้นมันเป็นโอกาสอันดีครับที่เราสามารถจะเห็นเครื่องมือใหม่ๆที่เขาเพิ่งพัฒนาเพิ่งจะออกมานะฮะดังนั้นเราก็จะตามเขาไม่ทันนะครับอันนี้ดีกว่าตามเขาไม่ทัน
ใช่ เพราะบางเครื่องเองก็มาเปิดตัวในงานเราเป็นครั้งแรกก่อนที่เปิดตัวจากต่างประเทศ
นะครับ
เพราะมีหลาย ๆ ครั้งเนี่ยทางผู้ประกอบการเขาอาศัยแพลตฟอร์มตรงนี้แหละ เขาอยากจะบุกตลาดเอเชีย เขาใช้แพลตฟอร์ม Thailand Lab เนี่ยเป็นตัวเปิดตัวงาน เปิดตัวเครื่องมือใหม่ ๆซึ่งเราก็มีความยินดีมากที่เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมาสู่เมืองไทยให้ผู้ประกอบการไทยนักวิจัยไทยได้ทดลองใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เรากำลังรออยู่นะคะในฐานะที่เป็นนักวิจัยนะคะเรารออยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องมือที่เราทราบว่าจะมาเปิดตัวในงานนี้จะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการวัดคาร์บอน นะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าสิ่งนี้ก็จะเป็น in trend เลยเนาะสำหรับเรื่องของการที่เราจะมุ่งเป้าสู่ความยั่งยืนว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ากิจกรรมของเรามีคาร์บอนเกิดขึ้นเท่าไหร่และเราจะลดมันด้วยวิธีการไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นความหวังที่เราคาดว่าเราจะได้รับจากการที่เข้าร่วมในงานนี้ค่ะ
เราจะมีเรื่องของตัว Business Matching Online นะครับ ก็คือ ผู้ที่สนใจเข้างานเนี่ยสามารถลงทะเบียนล่วงหน้า แล้วก็ request matching ได้กับทางผู้ประกอบการของเรานะครับ โดยที่เขาสามารถเลือกเลยว่าอยู่อุตสาหกรรมอะไรอยาก matching กับคนในอุตสาหกรรมอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ระบบจะจับแล้วก็เขาก็สามารถ request ตาราง matching ได้ หรือในส่วนของกลุ่มที่เรามีการเชิญมา buyer ต่างประเทศเนี่ยเราก็มีการทำ pre matching ให้ ก็คือดูว่าผู้ประกอบการที่เราเอาเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจอยากจะพบกับบริษัทอะไรในเมืองไทย เราก็มีการไป list รายชื่อบริษัท แล้วก็ทำ request match ให้เขาหรือแม้กระทั่งเรามีการก่อนหน้างาน 1 วัน แล้วก็มีการทำพาไป lab visit หรือ factory visit ตามที่เขา request เข้ามา อย่างปีนี้ก็มีการทำกับทางไต้หวัน เพราะเรามีการพัฒนาความร่วมมือกับทางเรียกว่าไทท่าไทยไต้หวันเทรดนะครับหรือว่าทางเกาหลีอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็เคยมีการนำเอาผู้ประกอบการหรือ นักวิจัยสมาคมต่างๆเนี่ยมา matching กับคนในเมืองไทย